ของเก็บของเก็บของเลย
เอา เด้อเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วอายสายค่อยกันได้ จากคู่จิ้นพี่น้องเอ้ยสู่คู่จริงเนาะ
อืม
แม่นบ่ฮึ เต่งดูเต่งดันเนี่ย นะ เอาบัดนี้อยู่มั่นขอนแก่นเด้อ
อยู่ขอนแก่น
โอ้ยย่อย่อย่อ
บ้าน บ้านขอนยืน
ขอนยืนย่อซื่อ
อ๋อ
อยู่บ้านขอน
ๆอ่าเป็นฝั่งเป็นฝาได้เนาะบัดนี้เนาะฮักกันได้อย่าปากันได้เข้าใจบ่ไอ้
อ่า
เอาเอาเอิ้นเอาขอดกันบัดนี้
เก็บขึ้น
สี สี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 โจตันสี
ฮะ เพื่อนกูอ่ะ
บัวครับเอิ้นขอนได้
บ่ โลครับ
อ่ะ สี
เออ
สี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 เกาตันสีสีทำสีเอหูที
ร้านเปิดใช่ไหมวันนี้เนาะ ร้านร้านเปิดอยู่นั่นบ่
เอาบัดนี้อ่ะให้พ่อพามผู้ให้ก่อน
อ๋อ
อ่ะอันนี้ก็ได้
เจอลูกค้า
โอ้ยหน้าคือ ไม้เป็นปีนี่ก็ยังได้เมียงามนะเจ้านะไอ้เนาะ อ่ะ เด้อตั้งใจเด้อบัดนี้เขียนจะไปใหญ่แท้ ผู้เขียนเอาไอ้สายเนาะวันนี้มาเป็น อ๋อฝั่งเป็นฝาแล้วบัดนี้ตั้งใจตั้งใจบัดนี้ ไปหามีนอกมีเมียหลายคนเด้อผู้เดียวเด้อก็ยากเด้อไอ้เด้อฮะ ฮะคุณครูก็ได้ อันนี้กับบ่เลือกบ่หยัง เมียน เรามาจีบเมียนเอาพี่สั่ง ใส่พี่สั่งคือยังได้คุณครูได้งามแท้ บอกวิธีเขาได้ไหม อ๋อสีสีบึ่งเด้ ผมก็ได้ครูก็จ้างามเจ็บเจือก็หาได้สนี่บอกคุณครู โอ้ย เอ้าจะได้ละเนื้อคู่กันแล้วเนาะมันบ่เคี้ยวคาดจากกันดอกเนาะ อ๋อ อยู่ดีมีแฮงได้บัดนี้รักกันโดนๆได้บัดนี้เด้อ เจ้า นี่ครับพี่น้องจากคู่จริงนะโอ้โหแม่นคู่จิ้นจิ้นกันไปจิ้นกันมาได้แต่งกันอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไม่
จะได้ละบัดนี้ บอก เอฟ ซี เขาได้ไหมจะได้กันได้
ครับ ฝากนะครับผม
อืม
ผลงานเพลงนี้นะครับผม
เออ
<laughs> ชื่อเพลงว่า
ครับผม
อันนี้ก็บอส
บักขี้เหล้า
บักขี้เหล้า
คนบักขี้เหล้านะครับบักขี้เหล้า
บักกี้เล่าของของผู้ใดก็
นี่ของบอสนุกนี่นี่นี่
ของบอนูเนาะครับผม
ปล่อยเมฆา
ของพี่ฝ้ายของพี่ฝ้าย
ของพี่ฝ้ายร้องเนาะครับผมวันนี้เราก็ถ่าย
พี่ฝ้ายนะครับ
เอ็ม วี กันเหมือนเดิมนะครับคุณครูแต่งงานจักรอบแล้วนี่
ครับ
โอ้สามสี่รอบแล้ว
สามสี่รอบแล้วพี่น้องเลย
หลายผัวตอนเนี้
เออไล่
ไล่ผัว
ยหลายผัวมากเลย
หัวจ้ะเออ
คาดองนี่รวยเหรอจะเอาคาดองนี่
เออ
โอ้แต่งแล้วก็เศร้า
ระวังได้เขาเอาคลัมได้
เหรอ
อืมแต่งนั้นหลายสิบ่ได้แต่งเลยอีหลีได้
ว้าว
โอ้ย
พอสิบอกเจ้าเนื้อคู่เจ้าสิเป็นคนแบบใดฮัน
แบบไหน
คนดำๆตัวใหญ่ๆอ้วนๆผมยิก
ไม่บอก
<laughs> บ่แม่นสิมีผู้หนึง
ๆบกไกลบกไกล
อืม
เออ
เนาะ
หัวละล้าน อืมหัวละล้านจักหน่อย
มันจะเป็นกิโล
เฮ็ดหน้าตาแบบสลืมสลือสลือจักหน่อยนึง
ปากมันจากบิดปากมันจากบิด
เออป้าจักบิด
บิดบิดขวาปากมันนะ
อืมบิดขวา
เอ้ยซ้ายซ้ายจำผิดเออเออ
เออจำผิดซ้าย
บิดขึ้นถึง เออเออนั่นแหละ
เออ นี่แหละเนื้อคู่เจ้าฮะ
บอก
ได้แน่นอนนะครู นี่แหละเอาครับผมฝากผลงานด้วยนะครับพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี่น้องเลยเพลงไอ้ฝ้ายครับผมเร็วๆนี้นะครับผมบักขี้เหล้านะครับผมแม่นบ่
แม่น
โอเคครับผม
จากจากหมื่นวิวจากหมื่นวิวดิ
เอาจาก ล้าน
โอ้ล้านเลยบ่
ร้อยล้านวิว
วันแรกขอให้หนึ่งแสน
อ่า
แตก
โอ้ยกระแสนแตกนี่บ่ คอย จะลองเลยปาร์ตี้ บุฟเฟ่เด็กเอ็น
โอ้ยเบาเนี่ยไอ้หนูบ่มักเรารักจริงผู้เดียวไอ้หนูนี่บ่ได้ดอก
ผมบ่ผมบ่ค่อยอันนั้น
อืม
บ่ค่อยบ่ได้ขนาดอันปักมุดปักมุดมาเด้อ
เอาสำหรับพี่น้องลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผมแค่คอนเทนต์นะครับผมสวัสดีครับ อยากแต่งอีดีว่ะ
แต่งหยัง
แต่งงานนี่
โอ้ยเขาบ่แต่งกับกูดอก
เฮ้ย
ขอถ่ายถ่ายรูปกันหนึ่ง
เพราะกูบ่มีเงิน คือเก่าแล้วกูบ่มีเงินแต่งเขา
ขอขอถ่ายรูปหน่อย
ครับผม
ขอเสือไป
มึงยังบ่เศร้าอยู่ปกติก็ได้